สวัสดีครับ โอ้โหบัดซบจริงๆเลย วันนี้นะครับผมมี trick ดีๆจะมาบอกสำหรับ <coughs> เอาเสียงธรรมดาดีกว่าเนาะ <laughs> วันนี้ผมมี trick ดีๆจะมาบอกนะครับสำหรับการผ่าน Act 1แล้วก็ Act 2อย่างง่ายๆเลยหลายๆคนติด2 Act เนี้ยโดยเฉพาะไอ้ Act 2เนี่ยโอ้โหตีบอสเวียนว่ายตายเกิด 20-30 รอบทำกันไปได้ยังไง <laughs> วันนี้ผมมี trick จะมาดีๆจะมาบอกทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่อยากจะผ่าน Act 1แล้วก็ Act 2อย่างง่ายๆสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือเงินสำหรับ Act 1นะครับเราจะต้องเตรียมอย่างก็คือเงินนั่นเองให้เราไปเก็บเงินมาเยอะๆทำให้มากที่สุดแล้วเราก็วิ่งมาที่คนนี้ของเมืองนี่สุ่มกาชาของเกมนี้นั่นเองเข้าไปแล้วก็ไปสุ่มของทองมาอาวุธตามที่เราต้องการเอาให้ได้สีทองอย่างเงี้ยเอาให้ได้ทั้งตัวเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อรองเท้าเข็มขัดกางเกงในอะไรก็ว่าไปเอา <laughs> ให้ทั้งตัวแหวนเหวินก็เอาทั้งตัวแต่ว่าแหวนนี่น่าจะแพงหน่อยนะก็เว้นไปสักนิดนึงนะตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะแหวนไม่ต้องซื้อก็ได้เอาแค่พวกเนี้ยเสื้อกางเกงหมวกรองเท้ากางเกงในอะไรก็ว่าไป <laughs> นี่เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับผมก็จะเอาถุงมือเพราะว่าตอนนี้อยากได้ถุงมือใหม่ลองดูนะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินเราก็โยนทิ้งมันไปแล้วเราก็สุ่มใหม่เอาให้มันเป็นสีทองให้ได้นะครับอาจจะเปลืองนิดนึงเนาะเป็นสุ่มกาชาของเกมนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับ โอ้โหแต่ละอย่าง แต่ละอย่างสุดยอดโอ้โหสุดยอดนี่ได้สีทองแล้วเอ้ยได้สีเหลืองแล้วสีทองบ้าบออะไรเหรอนี่นะครับเราก็สามารถเอามาใช้ได้ประมาณนี้นะครับเราก็ทำให้ได้ทั้งตัวแต่อาจจะเปลืองนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะเปลืองนะครับอุ้ยเปลืองเงินแม่งเสียดายเงินทำยังไงมีวิธีอื่นไหมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คืออาวุธรู อาวุธที่เราต้องการอ่ะสมมติผมต้องการดาบใช่ไหม ดาบ2รูหรือขวานสองรูมันต้องใช้2รูนะครับที่มันเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นวงอย่างเงี้ย2รูเอาแค่2ก็พอนะครับอันนี้สำหรับอาวุธนะส่วนเสื้อผ้าเนี่ย เอา กี่รูวะ <laughs> เสื้อผ้านี่ก็เอา2รูเหมือนกันนะครับเวลาเราตี monster ต่างๆเนี่ยให้เราเก็บเอาไว้เก็บไอ้พวกเสื้อที่มันเป็น2รูแล้วก็อาวุธที่เป็น2รู หลังจากนั้นเมื่อเรามีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือให้เราไปที่ถนนแบ็กแมท วิธีไปที่ถนนนี้ก็ต้องไปที่ดาร์กวูดก่อนนะครับแล้วก็วิธีการไปที่ดาร์กวูดก็ ต้องเข้าไป <laughs> ใครที่ยังงงก็ไปดูคลิป วิธีการผ่าน quest นี้ไหนวะวิธีการผ่าน quest นี้นี่ มันจะมีทางออกไปที่ถนนดาร์กวูดอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้ได้ หลังจากนั้นก็ไปที่ถนนแบ็กแมทหลังจากที่มาที่ถนนนี้แล้วนะครับให้เราไปที่เนี่ยในเมืองเนี่ยให้เราวิ่งหานะครับบางคนอาจจะยังไม่เจอก็วิ่งหาถ้ำนี้ไปเลยแล้วก็หลังจากวิ่งไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ลงไปชั้นล่างสุดของมันเลย เมื่อเรามาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะครับให้เราวิ่งไปที่ตรงนี้ ก็วิ่งตรงไป คือมันจะมี monster อยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นบอสอยู่ในนี้ก็เข้าไปตีมันไม่ได้เลยนะครับนี่จะประมาณนี้มันชื่อว่า The House Contract Counted ใช่ไหมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ เราก็จะได้ rune มาก็คือในนี้เนี่ยมันจะสุ่ม rune ขึ้นมานะครับสำหรับอาวุธนะครับ rune ที่เราจะต้องหาก็คือ rune ที่มีชื่อว่า Steel ก็จะมี TIR แล้วก็ EL วิธีการใส่ rune นะครับ เราจะต้องใส่เรียงลำดับมันให้ถูกด้วยนะใส่ TIR ก่อนนะครับแล้วค่อยไปEL นะครับมันจะเป็น steel นั่นเองให้เราใส่เข้าไปแค่เรามีอาวุธอันเนี้ยเราก็สามารถไปได้หลายต่อหลายด่านและไม่ว่าจะเป็น Act 1 Act 2เนี่ยเราสามารถไปได้เลยแต่ Act 2เนี่ยก็คือมันจะต้องมีก็คือความถึกนิดนึงอะเนาะไม่งั้นเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่หลายรอบอยู่ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกทุกๆคนนั่นก็คือ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปดูเองว่าเอ้ยอยากจะมี op ที่มากกว่านี้อ่ะอยากจะดูว่ามันมี rune ที่ใส่แล้วมัน damage อะไรดีๆบ้างผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยแล้วก็เรียงลำดับ rune ตัวเองให้ถูกตามที่ชื่อ rune นั้นๆที่เราจะเอาไปใส่นะครับอย่างแรกที่เราควรจะเก็บเอาไว้นั่นก็คือไออาวุธดาบหอกอะไรที่มันแรงๆแล้วก็ที่มันมีรูต่างๆเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับผมจะแนะนำก็คือ rune ที่มีชื่อว่า Steel นี่ ก็จะประมาณนี้ให้เราหา rune TIR แล้วก็ EL เรียงลำดับให้ถูกนะครับวิธีการใส่เนี่ย TIR ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ EL ไม่งั้นมันจะเป็น rune อื่นนะครับส่วนเสื้อนะครับผมจะใช้เป็น Stealth นะครับ นี่ก็จะเป็น TAL แล้วก็ ETH เอาเข้าไปใส่นะครับ ก็จะเป็นเสื้อ Stealth แล้วเรียงลำดับให้ถูกนะอย่าลืมนะครับนี่ก็เป็นเสื้อแล้วก็ดาบที่ผมแนะนำที่จะใช้ตอนเริ่มแรกกันใครที่มีเสื้อ3รูแล้วนะครับให้ไปหาเสื้อนี้มาใส่นั่นก็คือ Enigma นั่นเอง JAS ITS BER 3 อันนี้ให้ไปหามาใส่ก็จะเป็นเสื้อ Enigma นะครับอยากบอกว่าอันนี้ดีมาก ถ้าเกิดเป็นไปได้ไปหารูน3อันนี้มาใส่นะครับแต่อาจจะหายากหน่อยนะเพราะผมตีมาตั้งนานแล้วมันก็ยังไม่ตกเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดใครที่หาไม่ได้จริงๆไปหาเสื้อ Stealth มาใส่นะครับก็แก้ขัดไปได้นี่ก็คือมันจะผ่านไปได้2 act เลยแหละถ้าเกิดเรามี2อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นดาบไม่ว่าจะเป็นเสื้อแล้วก็ไปหามาใส่ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีที่ rune ที่ดีกว่านี้ที่ใส่แล้วมันสามารถผ่าน2 act 3 act 4 act 5 act ไปได้เลยง่ายๆก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแนะนำเพื่อนๆกันด้วยนะว่าใช้ rune อะไรกันดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วชอบใจชอบใจ <laughs> คุณไหมก็ขอให้กดถูกใจกดติดตามกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจกันขอบคุณครับ